นี่เราอยู่ที่กระบี่แน่นอน
วันนี้ก็คือทั้งวันพี่ต้องแหลงใต้ อุ้ย ตรงนี้น้ำใสวิวสวยมากวิวดีมากเลยค่ะ วันนี้ วิวดีมากเลยค่ะตรงนี้ อ้าวลงไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะติดไปเลยค่ะติดไปเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 
อะไรรายการด้วยค่ะ
อะไรมันต้องขนาดนั้นด้วย
แล้วมีคนก่อน
หนูรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เขาบอกว่าพี่ถึงชานชาลาเจ็ดวันนี้
พี่วางเลยไปเชียงใหม่มาก่อนเนี่ย
จริงเหรอโอ้พี่ไปพี่วนไปไกลมากเลยนะคะ
ใช่ พี่วางพี่วางวนไปเชียงใหม่มารอบนึง
กระบี่ไม่มีรถไฟ
เอากระบี่ไม่มีรถไฟ ออกแล้วเหรอ
คอมหลวง คอมหลวง มอเตอร์ไซค์มานะคะ
ก็เกือบตกเครื่องครับ วิ่งวิ่งมาเขาปิดประตูเก้าโมงห้าสิบแล้วก็คือวางวิ่งเข้ามาในประตูตอนเก้าโมงห้าสิบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ KUNchannel นะฮะวันนี้ก็จะมาแบบ ง่วงๆเพลียๆเหนื่อยๆเพราะว่าเป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากๆมายมายมากๆเลย ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่กระบี่แน่นอนเรามาไม่ได้มาคนเดียวเรามาทั้งทีม ตากล้องหนึ่งตากล้องสองมีทีมไฟแล้วก็มีเพื่อนอีก อันนี้เอาโทรมาด้วย
สวัสดีครับ
เป็นเอ่อ managing director ของบริษัทนะแล้วก็มี ทรายทรายคือผู้เชี่ยวชาญด้านกระบี่ ตอนนี้เราก็ถึงตรงท่าเรือเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือของเรากันอ่าเนี่ยพามาดู
อ่าใช่ค่ะที่เราจองไว้
จริงๆจริงๆ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ที่เนี่ยมีเรือเต็มไปหมดเลยนะมีทั้งเรือใหญ่เนื้อโหแล้วบอกเลยว่าทีมงานวางจองมาดี
เรือยงเรือยอชต์
ใช่ค่ะ
แน่นอนวาง น่าจะน่าจะเรือพี่วาง
ลำไหนอะพี่
request ไว้แล้วว่าพี่วางเป็นคนเมาเรือง่าย
อ่าใช่เราก็ต้องจองดีๆให้พี่วาง
เพราะฉะนั้นต้องจองดีพี่วางนิดหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรืออันนู้นใช่ไหมพี่น้อง
เรือยอชต์เหรอคะ
เอ้ไม่ใช่
พี่วางคะ
อันนู้นอันนี้อันนี้
วางไปไหน
ลำนี้ลำนี้ลำนี้
พี่วางพี่วาง ลำนี้
ลำนี้
พี่เบา
แล้วเรือนู่นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่ของเราของ
ไม่ใช่เรา
อันนั้นคือ
เราของเรา
สิ่งที่คิด
สิ่งที่คิด
แต่ความเป็นจริงคือ
เอามันจริง
เอาจริงเหรอเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นไปก่อนเลยเราอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่เกาะปอดักซึ่งตอนนี้นะฮะเราจะบอกให้ว่าบรรยากาศดีมากน้ำใสมากซึ่งเมื่อกี้ชาวประมงตกใจมากคือเขาจับสัตว์หายากได้พอดีตอนที่อยู่ในน้ำเมื่อกี้จับได้ขึ้นมามาลากมาอวนเลยซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าสัตว์หายากตรงนั้นคืออะไรเพิ่งจับได้เมื่อกี้เลย
พี่
จะจับเมื่อกี้เลย
หนูเป็นนางเงือกค่ะจริงๆแล้วหายาก พี่ไปไหนคะพี่ หนูเป็นชาวประมงที่นี่ค่ะ
ตอนนี้พี่วางอยู่ใต้แล้วอย่างที่ทุกคนอยากให้พี่วางมาอยู่ใต้
ค่ะ อืมวันนี้ก็คือทั้งวันพี่ต้องแหลงใต้
อะไรยังไง
พี่ต้องบอกว่าตอนนี้
ตอนนี้
เราอยู่
เล่าอยู่
เทเทก็
เทก็
ปอดะ
ปอดัก
สวยมาก
สวยมา ก
น้ำเล่ซอย
น้ำเลซ้าย
ได้พี่พี่ทำได
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภาพรวมๆกันเดี๋ยวให้น้องถ่าย
้
insert แล้วเดี๋ยวเราจะมีบินโดรนด้วยซึ่งวันนี้ที่เราจะบินโดรนคือจะบินโดรนลงน้ำ
ไม่ใช่พี่ทุกวงว่างเดียว
อ๋อรอรอ อ๋อรอรอไปไปดูน้ำกันไหนไหนหนูเนพาพี่วางแนะนำหน่อยสิว่าว่าตอนนี้
นะคะก็คือน้ำไส้ไล่เย็นเห็นตัวปลาค่ะก็คือว่าเป็นเกาะเทเขาจะแวะมาเล่นน้ำเล่นใจอะค่ะพี่ว่าง
อ่า
อุ้ย ตรงนี้น้ำใสวิวสวยมากวิวดีมากเลยค่ะอุ้ยอุ้ยพี่ วิวดีมากเลยค่ะตรงนี้
ชอบเหรอฮะ
อ๋ออ๋อตรงนี้เหรอวิวตรงนี้ดีมากค่ะ
นี่ไง
อยู่ไหน
วิวตรงนี้ค่ะพี่วาง
อ้าวหายไปแล้วอ่ะ
เอา
เนี่ย
หายไปแล้วน้ำใสมากพี่วาง
เออแต่น้ำใสจริง
อ้าวลงเม็ดแล้ว อ้าวลงจริงเหรอ เลิศ
เอาไม่ถือไอ้หนูนี่ถือไป
เร็วไหม
ว่างใจเย็น
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าที่นี่มันดีจริงๆ
เอาแล้วไม่ไม่ไม่ลงน้ำไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันลึกเฮ้ยลึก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  ลึกลึก
อ้าวนี่หนูต้องเปียกด้วยเหรอ
ลึกลึกลึกมากเลย
พี่รู้กันหนูเตี้ย
เร็ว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 
ไปเลยเลยรีบรีบรีบ
มันลึก เฮ้ยเนี่ยมันลึกจริงลึกลึกมากเลย
เอาไม้มาด้วย พี่เอาไม้มาก่อน
เนี่ย มันลึกเนี่ยเร็ว
โอ้ยตายแล้วกางเกงปิ้นขึ้นมาเลย พี่
เร็ว
หนูไม่กล้าเปียก
เร็วมันลึก
พี่พี่พี่ อุ้ยน้ำเย็นมาก
ลึก มันจะหลุดแล้วมือแล้ว เน่เร็ว
พี่พี่ไม่เปียกมากเปียกทำไงอะ
เร็ว
พี่พี่พี่แป๊บเดียว พี่พี่อย่าพี่อย่า โอเค
ตอนนี้เราอยู่ทะเลแหวกซึ่งทะเลแหวกเนี่ยก็คือเอาง่ายที่เขาบอกก็คือว่ามันจะเป็นเหมือนเขาจะแหวกออกใช่ไหม อ๋อซึ่งเอาจริงนะพี่วางมองตรงนี้เป็นแคทวอล์กดีๆนี่เองนะแต่ตอนเนี้ย สติสตังค์ไม่อยู่หรือเปล่าอยู่ไหน ไม่เมาแต่น้ำใสมากเลยอะเน่ พี่วางสงสัยอะ
ค่ะพี่
เอาพี่วางมาทำอะไรเนี่ย
เราพาพี่มา
นี่คือแผนของหนูใช่ไหม
ไม่จริงเลยค่ะพี่ว่า
นี่คือแผนของหนูใช่ไหม
ไม่จริงค่ะ
หนูจะเอาพี่วางมาปล่อยเกาะใช่ไหม
ไม่พี่แบบเราพามาดูทะเลแหวก
แกแกตั้งใจจะหั่นขาออฟฟิศของฉันใช่ไหม
อุ้ย
ใช่เขาจะขึ้นปกครองแทน
กระจิกไม่ได้ไม่ใช่ค่ะพี่พาพี่มาดูทะเลไงคะแบบทะเลใต้ช่วงนี้แบบจะเข้าซัมเมอร์แล้วคนมาเที่ยวเยอะมาก
เหรอ
ใช่พี่คือจริงๆแล้วอ่ะมันทอดยาวฝั่งนี้แล้วมันก็มีทอดยาวไปฝั่งนู้นกันเยอะมาก
เออแต่แดดดีมากอากาศดี
อากาศดีค่ะพี่ไม่ร้อนมาก
เออเอาโอเคเดี๋ยวตอนนี้ด้วยความที่วันนี้มันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม ก็คือวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทะเลแหวกมันจะแหวกไปเต็มที่ทีนี้คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอแฟนคลับกันก็เดี๋ยวขอกลับห้องไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอแฟนคลับตอนเย็นนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ร้านอะไร
เราอยู่ที่วังทรายค่ะพี่วาง
วังซ้ายนี่คล้ายๆวังคล้ายๆวังหินไหม
อุ้ยพี่มัน
ฮะ
ซ้ายมีวังขวาไหมพี่
เออมีวังขวาปะ
ไม่ใช่พี่คนละวัง
อ้าว โอเคตอนนี้นะฮะก็ได้พบปะแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีความสุขมากมีความสุขมากถึงวันนี้อาจจะมาไม่ครบทุกคนเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างอะไรเนาะก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็มีเอ่อแฟนๆคลับที่น่ารักมาก็ดีใจมากๆละครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้จริงๆเราจบวันนี้แล้วแหละเราก็เดี๋ยวกลับห้องพักไปพักผ่อนนอนหลับฝันดีกันแล้วก็วันพรุ่งนี้เรายังมีไปไหนนะพี่น้อง อุ้ยจะบอกว่าน้องๆน่ารักมากเลยอ่ะซื้อกาแฟไหมพี่วางสองสองห่อนี่น่ารักมากเลย นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือดีใจมากเลยอ่ะแล้วหอมมากเมื่อกี้ดมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออต้องขอบคุณทุกคนที่มาด้วยนะครับไงก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปดูกันซิว่าวันเราจะไปเจอกับอะไรจะไปกินอะไรก็เดี๋ยวไปรอดูกันสำหรับเอ่อการมาเที่ยวใช้คำว่ามาเที่ยว กระบี่ของเราในทริปนี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ ก็วันนี้ตอนนี้ตัวเวลาแปดนาฬิกาสามจะสามสิบนาทีตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าราชรสติ่มซำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของกระบี่ คือของที่ถ้าเกิดคุณไม่มากระบี่แล้วคุณไม่มาก็คือเท่ากับว่าคุณมาไม่ถึง มามาเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าปกติแล้วที่เขาที่ ร้านมีให้เลือกเยอะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเขามีอะไรบ้างก็คือที่เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ขนมจีนดูดิปกตินี่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ปลาต้มเผือก
ปลาต้มเผือกอ๋อปลาต้มเผือก
ใช่แต่ว่าไม่มีเลยพิเศษมาก
อ๋อ
อ๋อโอ้โหอันนี้ด้วย
อ๋อ
ก็มีไข่ตุ๋นแล้วก็ซุปซี่โครง
ครับอ๋อโอเคครับ เน
ค่ะ
สมมติสมมติเราเป็นแม่ค้าขาย ถ้าเกิดหนูวันหนึ่งหนูตกไม่ใช่สิเออเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพอ่าวันหนึ่งหนูเปลี่ยนอาชีพ
อาชีพอ่า รับจ็อบอ่า
จากเป็นครีเอทีฟเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นขายอาหารในหนูลองโชว์เทคนิคการขายของหนูได้ไหม
ขายอาหาร ได้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเมนูมากมายเลยค่ะที่ร้าน ไม่ว่าจะเป็น
เอาขอสกอมสกอม
ไม่ว่าจะเป็นนะคะ นี่ไข่ตุ๋นนะเราถึงก็อะไรนะปลาต้ม
อ่าใต้ใต้มาใต้ใต้
แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหมู ข้อหมูอะไรแบบนั้นเลย
เอ็มซี แบบ เอ็มซี แบบใต้
ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของขาไก่นะคะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบทานนะคะ เวลามาที่ร้าน
ตื่นยัง
ตื่นแล้วพี่
แน่ใจ
ตื่นแบบเบลอๆใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ซื้อไหม
ซื้อ
หมายถึงว่าอาหาร
อ๋อหนู เอ้ยพี่ไม่ใช่
แยกย้ายไปไปที่ต่อ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาเลือกติ่มซำให้บอสกันนะคะ คือเยอะมากทุกคนดูสิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเลือกอะไรให้บอสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราเลือกให้บอส บอสจะชอบไหม รับรองอร่อย อันนี้เป็นหมั่งโถค่ะ หมั่งโถกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
คุณกุ้งอบวุ้นเส้น
อันนี้ ใช่ค่ะ เตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวรอด
ใช่หนูหมูหมัก
หมูมาก
หนูก็เดาไปเหมือนกันพี่ อันนี้ง่ายสุด
อ่า
ขนมจีบใบตอง
เอาละ โอเค
ใช่ค่ะพี่
มา งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยก็ได้มา
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องแนะนำนะฮะนี่เป็นพี่หญิงเจ้าของร้านนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้วางอ่ะนั่งกินทุกเมนูแล้วแล้วมันรู้สึกว่าพี่หญิงมันอร่อยมากเลยอ่ะแต่ทีเนี้ยที่วางแบบแปลกใจมากๆเลยอันนี้พี่หญิงอยู่แถวนี้มานานเนี่ยฮะเนี่ย
ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะมีสี่สาขา
อยู่ที่ไหนบ้างอะฮะอยู่ก็อยู่แถวแถวนี้มาเลย
ค่ะอยู่ภาคใต้หมดเลยค่ะก็แฟรนไชส์ก็มีเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เมื่อไหร่จะไปกรุงเทพบ้าง
เอ้ยย้ายไป
ครับ
ก็มีคนเคยมาติดต่อนะคะ
กรุงเทพ
แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่พร้อมด้านแฟรนไชส์ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ทำไปค่ะ
อ่ะ ครับ อร่อยมากคือปกติแล้วอ่ะอย่างอย่างเมนูที่วางแปลกใจมากคืออย่างเมนูอันเนี้ย ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่
อันนี้มันแกงอะไรครับพี่หญิงอันนี้
ข้าวเหนียวแกงไก่ค่ะ
ข้าวเหนียวแกงไก่
ใช่ เป็นสูตรของคนห้วยยอด
ห้วยยอด
คนจังหวัดตรังที่เจ้าของร้านเป็นคนห้วยยอด แล้วอันเนี้ยจะเวลาเขามีงานแต่งงานหรืออะไรเขาจะทำข้าวเหนียวแกงไก่
ฮะ ค่ะ
เลี้ยงแขก แต่เราก็เอามา adapt อัดดัดแปลงเอามาขายในร้าน
ทำกับข้าวเหนียว
ค่ะข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ
ใช่
เป็นข้าวเหนียวมูนใช่
เพราะตอนแรกอะบิ๊กที่ผมกินไปผมรู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนกินเอ่อบิ๊กที่พี่น้องบอกเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง ใช่
ใช่ใช่ทำแบบนั้นเลยค่ะ แต่ว่าความหวานมันจะลดลงหน่อยแล้วก็ความมันจะลดลงหน่อยเพราะว่ามันจะมากิน
อ่า
อยากแก
กับนี่มันจะเลี่ยนไง
ใช่ใช่ใช่แต่นี่คือกินแล้วแบบ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนแตกต่างแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นมัน perfect match อะมันกินแล้วแบบมันเข้ากันมากเลย
ค่ะ
เลยรู้สึกว่าแบบ สุดยอดมากๆฮะแล้วอย่างเมนูอื่นที่แนะนำมีมีอะไรอีกไหมฮะ
ก็หอยจ้อปูน้องไม่ได้ทานแล้วค่ะ
พี่ทานไปแล้วครับเรียบร้อย
ทานไป ใช่ไหม
อร่อยมากเนื้อปู
หอยจ้อปูใช่ปูเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็นกุ้งสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นผักค่ะ
โอ้มีผสม
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่วางกัดเข้าไปเห็นแล้วใช่ไหมไส้
สุ
insert
ใช่ทะลักออกมา
ใช่ใช่เขา
เยอะ
ไส้นี่คือแน่นเอียด
เรียกหอยจ้อปูทะลักค่ะ
เยอะมาก อันนี้เราเออมีแรงบันดาลใจยังไงในการแบบทำร้านนี้ขึ้นมาฮะ
แฟนพี่อะคนที่เป็นทอมอะค่ะคนนั้นอะเป็นคนชอบทำติ่มซำเมื่อก่อนเขาเปิดร้านข้าวต้มมาก่อนเปิดร้านข้าวต้มมาสามสิบปี
ฮะ ครับ
นั่นเขาอายุจะหกสิบแล้วนะคะ
จริงเหรอฮะ
อ่า คนนั้นจะหกสิบแล้วค่ะ
ไม่เหมือนเลย
เขาเปิดร้านข้าวต้มมาสามสิบปีอยู่ด้วยกันแล้วก็เบื่อชีวิตกลางคืน
ครับ ฮะ
เบื่อพวกคนแบบที่เมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื่อเบื่อแล้วก็
อ๋อ ก็เลยมาอ๋อ
พ่อแม่เขาก็ทำอันนี้อยู่แล้วมีสูตรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็มาหาที่กระบี่
ครับ ฮะ
แล้วก็ได้ที่เราก็เลยมาเปิดติ่มซำอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกคนกระบี่ว่าจะสู้ได้เหรอที่นี่เป็นเมืองปราบเซียน
อ่
อ่
แต่เราก็
า
า
ไม่เป็นไรเราคิดว่าฝีมือแฟนเราเจ๋งอ่ะแต่ที่เปิดได้ก็แสดงเป็นพอเปิดปุ๊บก็เป็นกราฟที่ขึ้นนะคะ
ลองอืม
ฮะ
จากหนึ่งกระโดดไปสี่สี่แล้วไปสิบเลยค่ะราชรสติ่มซำระยะเวลาแค่สองปีแล้วก็มีสามแฟรนไชส์เรามีสามสาขา
โอ้
สาขา
ค่ะ
ปังมาก
เพราะเมื่อกี้ผมนั่งกินอย่างปีที่ชอบอีกอย่างนึงคืออย่างขนมจีบ
ค่ะ ขนมจีบกุ้ง
จีบ อันนั้นคือแบบ
ใหญ่มาก
อร่อยมากเดี๋ยว
เกี๊ยวเราจะสั่งจากเยาวราช
โอ้มาไกลจาก
ของทุกอย่างเราจะสั่งมาจากเยาวราชค่ะของอ่ะ
ค่ะ แต่ว่าแบบไส้แน่นมากใช่พอกัดไป
ไส้แน่นมาก เมื่อกี้กินไปแบบกุ้งแบบ กรุบกรุบอยู่เลยประทับใจมากที่ฝากแนะนำร้านหน่อยได้ไหมครับ
กรุบในปาก
ค่ะ
ร้าน
ถ้า เพื่อนๆคนไหนท่านไหนที่แวะมากระบี่อย่าลืมแวะมาราชรสติ่มซำนะคะถ้าไม่มาราชรสติ่มซำถือว่าพลาดไม่ถึงกระบี่นะคะ
อ่า
อ่าอยู่
อยู่ใกล้ๆปูดำอะค่ะใกล้ๆปูดำตัวใหญ่ๆที่เขามาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ่า
กันนะคะอยู่หน้าร้านเป็นทะเลจะเป็นหาดเขาสองเขาขนาบน้ำหน้าร้านค่ะจะเป็นเขาขนาบน้ำที่คนก็ต้องมาถ่ายรูปกันค่ะ
วิวดีด้วยเนาะอ่า
ใช่ค่ะลืมนะคะมาต้องแวะมา
ใช่ถ้าเกิดไม่มานี่แปลว่าไม่ถึงนะฮะ
ราชรสติ่มซำไม่ถึงกระบี่ค่ะ
ไม่ถึงเพราะตั้งแต่เช้าแล้วพี่วางบอกแล้วว่าอันนี้คือ
ค่ะ
ต้องมา
ที่ขึ้นชื่อถ้าเกิดคุณมากระบี่แล้วคุณไม่ได้มาตอนเช้าถือว่าคุณไม่ได้มากระบี่
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแนะนำแนะนำจริงเพราะเท่าที่กินมาทั้งหมดคืออร่อยหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบประทับใจอ่ะประทับใจกับกับคุณภาพของของอาหารทุกตัวเลยแบบมัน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 
อร่อยทุกอย่าง ใช่
work มากๆเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมพี่หญิงมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยครับครับ สำหรับทริปกระบี่ในครั้งนี้ของเราและทีมงานของเรานะฮะก็ถือว่าเราได้ทำทุกทุกอย่างและที่เราสามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ไหนจะล่องเรือไหนจะดำดำไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงดำน้ำนะหมายถึงผิวกูนี่แหละดำ
ผิวดำแดดแรง
โอ้โหแดดแรงอ่ะแล้วก็แบบไปดูทะเลไปดูอ่าวต่างๆใช่ไหมแล้วก็มีไปเก็บขยะด้วยที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
คือจริงๆเรา ก่อนเราไปกันเนี่ยจะพูดนิดนึงเนาะคือ ถ้าเป็นไปได้ระวางก็อยากจะรณรงค์แหละให้แบบเรารักษาธรรมชาติ
อืม
วันนี้วางไปกระบี่ครั้งแรกเลยนะที่มากระบี่ธรรมชาติสวยมาก
ค่ะ
น้ำใสมาก
ใช่ เห็นปลาขนาดที่น้ำตื้น
ใช่ ซึ่งมันเป็น resource ของเราอะที่ประเทศเรามีแล้วเราน่าจะรักษาไว้อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดรณรงค์ได้ก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนแบบรักษาธรรมชาติ
ใช่
ถ้ามีแบบขยะก็เอาเก็บกลับบ้านไปด้วยหรืออะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราสามารถรักษาธรรมชาติแบบนี้ได้
หน้าหาดจะสวย
สามารถใช่แล้วมันก็จะน่าเที่ยวแบบนี้ตลอดไปก็วันนี้ก็ได้ไปเก็บขยะ
เก็บขยะไปดำน้ำดูปะการังทะเล
อ่า ใช่ แล้วก็ไปเจอแฟนคลับสำคัญมาก ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมากที่คอยติดตามเพจไอต้าวบอส แล้วก็ติดตาม เค ยู เอ็น ด้วย ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่มามาก ๆ เลยนะครับ ส่วนวันนี้ตอนเช้าก็เราก็ได้มากินอาหารเช้าขึ้นชื่อของกระบี่อีก เพราะฉะนั้น
ราชรสติ่มซำ
ถ้าเกิดเราไม่ได้มากินอ่ะเราถือว่าได้มา
ไม่ถึงพี่หนูต้องถ้าพี่กลับกรุงเทพหนูต้องเรียกพี่กลับมากินที่นี่ใหม่อ่ะ
อ๋อ
ใช
แปล่ว่าถ้าเกิดพี่พี่กลับกรุงเทพไปแล้ว แล้วพี่ยังไม่ได้มา
พี่วางไม่ยังไม่กินเหรอคะพี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลยใช
อ๋อ โอ่เค
เดี๋ยวพี่มาไม่ถึง
ดีนะที่กูกิน อ่าโอเคซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมขึ้นเครื่องแล้ว
<laughs> พี่มาไม่ถึง
ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจด้วยนะครับ อ่ะยังไงฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เราต้องไปแล้ว บ๊ายบาย